อัปเดตให้ชมครับวันนี้ พามาชมกบอีกแล้ว เปิดประตูก่อน นี้ เพิ่งให้อาหารไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้ก็ กี่โมงอ่ะประมาณห้าโมงเศษๆเนาะ ฝนก็ตกค่อนข้างเยอะวันนี้ อันนี้คือ กบเล็กนะครับ กบเล็ก ครับ นี่ผมเอาทรายมาเติมเล็กๆน้อยๆยังยังไม่ได้ใส่เต็มที่ไปไปเน้นไอ้ตรงกระชังบกซะ เป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็ทำให้มันดูสะอาดตาเนาะ ให้มันไม่ไม่มีโคลนมากเนาะบางส่วนก็เป็นโคลน บางส่วนก็จะให้มันเดินสะดวก ตรงนี้ก็จะสะดวกหน่อย เห็นไหมครับ กบ ต้นไม้นี่น่าจะขาดสารอาหารกันแล้วเนี่ย ทั้งทั้งที่ฝนตกเนาะน่าจะขาดไอ้ไนโตรเจน แต่ไนโตรเจนก็เยอะทำไมมันเหลืองซีดอย่างนี้มันผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยเพราะช่วงนี้มัวแต่ให้แต่กบอะไม่อยากให้มาฉีดให้กบมันเดือดร้อน โอเค เอามาดูกบกันดีกว่า เห็นไหมครับผมเอาขวดมานอนไว้ ดูไอ้ตัวนี้ เห็นไหมครับมันตัวเท่าๆขวดนั่นแหละ อันนี้ขวด ขวดสุรานะครับขวดเหล้า นี่เห็นไหมครับตัวแต่ละตัว คุณท่านทั้งหลาย อ้วนเหลือเกิน ให้ดู อัปเดตให้ชมครับ ไม่ลืม สามสามสิบแปดวัน สามสิบแปดวันจากที่ผมเริ่มเลี้ยงเนาะ ผมจะอัปเดตไปเรื่อยเพื่อเพื่อให้ ให้หลายๆท่าน <laughs> อาจจะอยากเลี้ยง <laughs> อยากให้ทุกคน เลี้ยงอ่ะ คือสร้างรายได้ให้ครอบครัวเนาะ ดูสิครับมันไปอยู่ข้างบน เนี่ยผมให้อาหารผมก็ให้บางทีก็โยนไปบ้างเพราะว่า ข้างหลังนี่น้ำจะท่วมเลย ฝนตกเยอะมาก แต่ก็ ก็ก็เป็นผลดีอ่ะมันมัน มันก็เหมือนว่าเติมน้ำใหม่ให้เราโดยที่มันจะไม่ไม่ขุ่นดำมาก อันนี้จะเป็นค่อนข้างดำหน่อยนึงผมก็ไปหาผักผักเขาเรียกผักตบชวามั้ง เออเอามาเติม ให้มันดูเป็นธรรมชาติอีกนิดนึง ไม่รู้กบชอบหรือไม่ชอบไม่รู้ นะครับ เนี่ย ถ่ายให้ท่านดูว่าท่านจะได้เกิด ความอะไรอ่ะ ไม่ใช่กิเลสเนาะให้ท่านเกิดความอยากเลี้ยง <laughs> ครับ นี่เขากินกินไปหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องให้อีกรอบก็โน่นสักสองทุ่มอ่ะ คือปล่อยให้มันย่อยสักนิดนึงไม่ให้ตอนนี้ เห็นไหมผมจะให้ตอนกลางคืนนะสองรอบวันนี้ก็ให้ห้าโมงเย็นแล้วก็จะไปให้สักสักสองทุ่มเนาะ ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูเพื่อ อัปเดตอัปเดตตามสัญญาครับ อืม ผมขยับตัวไม่ได้เลยเขากระโดดโลดเต้นกันตูมตาม ประมาณว่าตกใจ ก็จะ บางทีเมื่อเมื่อคืนมีแมวเข้ามามา มากวนเหมือนกันนะ คืน เนี่ยอยากให้ระวังไอ้เรื่องแมวเนี่ยเรื่องแมวนี่ก็สำคัญเนาะ มันมัน กบตกใจอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะอาจจะ อาจจะกินอาหารน้อยลงหรือเปล่าดูแต่ไม่เห็นมันน้อยนะตรงนี้มันมันก็กินเยอะ กินกัน กินกันจะไม่พอ ผมให้ ครั้งหนึ่งก็เป็นกิโล เอ่อครั้งละประมาณหนึ่งกิโล วันวันหนึ่งก็สามกิโลได้พอเช้าให้ครั้งเดียว กลางเย็นกับกลางคืนก็ ก็เท่ากับสามครั้ง กบมันเลยอ้วนมั้ง เห็นไหมครับ ตอนเนี้ย ผมผมจะพยายามเลี้ยงให้ ให้นานๆนะ เนาะ คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันซะแล้วเนี่ย <laughs> พยายามจะเลี้ยงเขาให้อยู่นานๆยังไม่อยากจะรีบขายนัก ครับตัวเล็กก็มีตัวเล็กก็มี แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เล็กหรอก เนาะ เพราะว่าไอ้ที่ผมแยกไปเมื่อคืนผมก็ไปถ่ายคลิป ลงไปแล้ว ท่านก็ลองไปดูเอาละกัน ว่ามันมันต่างกับตรงนี้เยอะเลย เห็นไหมครับตัวละสามบาท อันนี้สามสิบแปดวันครับ สามสิบแปดวันตั้งแต่เริ่มเริ่มเลี้ยงเนาะ ให้ท่านท่านดู อันเนี้ย คนที่อยู่ว่างๆเนาะอย่างแม่บ้านก็เลี้ยงได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำกระชังบก ให้ให้ดูว่า ว่าทำง่ายๆครับทำง่ายๆทำ คือ ถ้าถ้ามีแบบอย่างให้เราดูเนาะมันก็ง่ายอะไรก็ช่างเนาะ ก็เหมือนเรา ทำงานอะไรก็ช่างมีแบบมีอะไร เออเราก็ตามตามแบบเขามันสะดวกกว่า กว่าเราจะมาคิดเองอะไรเองบางทีคนเขาก็ไม่ถนัดเรื่องนี้นัก แต่ว่าผมค่อนข้างจะ ถนัดครับเพราะผมก็เป็นช่าง ก็เลยไม่ยาก โอเค ค่อยเดินอยู่ วันนี้ฝนตกอีกแล้ว โอ้ ตกดีจริงๆตกทั้งวัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะมีโอกาสเนาะถ้ามี มีโอกาสมีแน่ๆครับเดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่จะถ่ายไอ้ สาธิตว่าทำยังไงน้ำจึงไม่เน่าเสียเนาะ ผมจะทำให้ดูทำให้บางทีเพื่อนๆเขาก็ถามเม้นเม้นมาว่าทำยังไงแก้ยังไง น้ำทำไมของผมมันเหม็นมันเสียเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ มันมีมันไม่ยากอะมันง่ายๆมันง่ายๆเลย ขอให้ให้เรา เข้าใจมันแค่นิดเดียวอะไรก็ช่างมันมีวิธีของมัน เออจังหวะว่าผมก็ เจอเจอคือทำแล้วมันมันมันโดนอ่ะมันโดนแล้วใช่อ่ะ เออ ผมก็เสียวๆนะบางทีผมก็นอนนึกคิดกลางคืนอ่ะ โอ้โหถ้าตื่นมาเช้ามันนอนตายเป็นแพแล้วจะทำยังไงนะเรา หรือเราก็ภาวนาว่าอย่าเป็นเลยอย่าเป็นเลยก็พยายามทำให้จุลินทรีย์เขาอะ เนาะ พยายามให้จุลินทรีย์เขา จุลินทรีย์คือ อะไรก็ไม่รู้ล่ะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นหรอกมันตัวเล็กมากแต่มันก็มีประโยชน์มากเนาะ พอ ผมผม เจอกับตัวเองอ่ะเออถ้าท่านท่านลองลองด้วยตัวเองแล้วท่านจะรู้ว่า เออจุลินทรีย์เพื่อฟ้าดินตามที่เขาเพลงเขาร้องเหมือนกัน โอเค อันนี้ใบเหลืองเนาะ คือผมไม่ได้ให้ให้ปุ๋ยเคมีเลยแม้และไม่ให้ไม่ให้จุลินทรีย์ทางทางใบด้วยปกติผมจะฉีดทางใบ อันนี้ช่วงมีกบพอกบมาเลี้ยงผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะฉีด ไม่ไม่ คือไม่อยากรบกวนกบอ่ะให้ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติสบายๆครับ โอเคนะครับนี่พามาดูวันละนิดวันละหน่อย ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เผื่อคุณแม่บ้านหรือพ่อบ้านที่ว่างว่างๆไม่มีงานเนาะ เอาไปทำได้เลยเนี่ยมีอะไรปรึกษาผมได้ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ โอเคครับวันนี้เอาเท่านี้เนาะ นี่สวัสดีครับ